ครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผมWutJC บูรพาครับ เสียงดังหน่อยฮะวันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับดับเครื่องก่อน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ใช้รถไถมินิ เตรียมตัวทำแปลงข้าวโพดนะฮะวันนี้มาแบบไอ้โม่งนะฮะ ก็จะ มาปล้นความรู้ <laughs> ครับก็คือมาทำเกษตรฮะตรงนี้ครับ นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งแนวทางของผมนี่ฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนดูนี่ฮะ ก็เป็นรถไถมินิ ที่ผม ก็ได้ไถเนาะก็จะเอามาทำแปลง ข้าวโพดอีกหนึ่งแปลงตัวนี้ฮะ ก็หลังจากทำตัวแปลงข้าวไร่ไปแล้วเนาะอันนู้นเป็นแปลงข้าวไร่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวโพด ที่ผมจะปลูก ก็จะพาเพื่อนๆมาลองดูนะครับว่าการไถดินดานดินไม่ใช่ดินดานดินลูกรังเนี่ยรถไถมินิมันจะ work ไหม เดี๋ยวผมไถเสร็จแล้วเนี่ยผมจะยกล่องนะก็จะไถพรวนก่อนแล้วก็อาจจะคาดสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะใช้จริงๆอ่ะเขา ตัวรถไถมินินะฮะที่ผม ซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาเต็มระบบเพราะว่าเขาจะมีผานแหวก เพื่อจะแหวกสองข้างอ่ะขึ้นร่องเลยแหวกเดินทำร่องได้เลย ทีนี้แต่ผมมีตัวรถพรวนยกร่องอีกดวงหนึ่งแต่ตัวรถพรวนยกร่องเนี่ยมันตีดินแข็งนี้ไม่ไหวที่ผมทำอะฮะ แต่ตัวรถไถมินิเนี่ยมันเปิดหน้าดินอย่างเงี้ยได้เปิดหน้าดินแข็งได้ แล้วก็มันก็ตัวล้อเขาเนี่ยก็จะตีปั่นพรวนได้เลยตีปั่นพรวนได้เลยนะฮะ แต่ตัว ยกร่องเนี่ยผมไม่ได้ทำ จริงๆเราก็ทำผ่านหัวหมูสองข้างก็ได้มันก็แหวกยกร่องให้เราได้เลยเหมือนกัน แต่นี้ผมไม่ได้ใช้ก็เลยจะใช้อีกตัวนึงเพราะผมมี2ตัวฮะ ก็ไหนๆมีแล้วก็ใช้ประโยชน์อ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาลอง ไถดูนะครับ จะมาดูให้ เสียงมันอาจจะดังนิดหน่อยนะฮะผมจะให้เพื่อนดู เวลาเราไถเนี่ยเขาจะออกมาประมาณไหนนี่ฮะ ผมจะใช้มือเดียวไถนี่ครับ นี่ฮะ แล้วเวลาเราไถก็จะออกอย่างนี้ครับ พอเร่งเครื่องนิดหน่อยฮะได้ นี่ครับ เร่งเครื่องปุ๊บเนี่ยรถจะวิ่งเร็วนิดนึง จริงๆตัวล้อเราอ่ะแต่ตัวที่ล้อเนี่ยฮะเขาสามารถตีดินให้แตกได้โดยที่เราใช้ผานเนี่ยกดลงนิดนึงเนี่ย ล้อก็จะวิ่งช้าเราก็ส่ายไปส่ายมาได้ล้อเขาก็จะพรวน ดินตีก้อนดินให้มันแตกไปในตัวเลยครับนี่ครับ แต่เราสามารถตั้งผานได้นะ ถ้าเราจะให้เขากินน้อยเราก็ตั้งให้มันสูงหน่อยนึงแล้วก็ไถหลายรอบก็ได้เพราะว่ารถไถมันคันเล็กมันไม่เหมือนคันใหญ่แต่ก็สามารถจะไถได้นี่ฮะ สามารถจะช่วยทุ่นแรงเราได้เหมือนกันเนี่ยดินแข็งๆเนี่ยออกมาอย่างนี้เลยฮะ ถ้ามันไม่ลงเราก็ใส่ๆหน่อย เขาก็จะเดินได้นะฮะ ดู ดินแข็งก็จะขึ้นอย่างนี้เลย เอาเดี๋ยวผมกดไว้ก่อน ชึบ ก็ถือว่าก็โอเคนะที่ผมไถเนี่ยก็ไม่เก๊อยู่ ก็เป็นพื้นที่ที่ผมจะมาทำตัว ไถพรวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะยกร่อง เพื่อที่จะปลูกข้าวโพดนี่ฮะ ก็จะเป็นข้าวโพด ต้มนะตรงนี้ที่ผมจะลองทำนะเพราะว่า ได้ทำข้าวไร่ไป2ร่องแล้วอันนี้จะทำร่องนี้เป็นข้าวโพด แต่ตรงฝั่งนี้ผมจะไม่ไถทีแรกก็กะว่าจะไถก็จะทำเป็นทางรถเอาไว้รถวิ่งเข้าไปในสวนทุเรียนข้างในนะตรงนี้ เพราะว่าถ้าไถแล้วเดี๋ยวมันจะ เละจะทำให้การวิ่งหน้าฝนเนี่ยมันจะจม ผมก็เลยเอาแค่3ร่องนี้ ลองดูก่อนฮะว่าเดี๋ยวมันจะ work แค่ไหนเนี่ยก็ถือว่า ไถออกมาแล้วก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเรา มันจะกินลึกไปมันแน่นไปเราก็ ตั้งผานไถให้มันกินน้อยหน่อยแล้วเราก็เดินสัก2รอบก็ได้ฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ฮะ ครับ ก็ยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับอันนี้ก็เป็นคลิป การใช้รถไถมินิ เตรียมตัวทำแปลง ยกล่อง ทำแปลงปลูกข้าวโพดอีกหนึ่งแปลงที่ผม จะทำอีกหนึ่งล็อกตรงนี้ฮะโดยทำแบบแนวไม่ใช้สารเคมีก็คือเป็นแนวอินทรีย์ประยุกต์ไปเลยฮะตรงนี้ฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ